อ่ะ มาเดี๋ยวผมจะสอนตั้งค่า Hi YouTube นะ Hi YouTube นะครับ แป๊บนึงนะ แป๊บนึง เว็บแคม อ่ะ เลื่อนลงตรงนี้ โอเคครับ อ่ะ หลายๆ คนชอบถามพุทธว่าเราควรตั้ง scope Widow กับ Ashe ยังไง แล้วเราตั้งค่าที่ไหนนะครับ เดี๋ยวพุทธจะมาสอนตั้งตั้งค่านะครับ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเราจะตั้ง scope Widow กับ Ashe ให้มันซูมโดยการกดคลิกขวา ครั้งเดียวตรงไหน อ่า แล้วก็ตั้งเป้ายังไง เดี๋ยวพุทธจะพุทธจะอธิบายให้ฟังนะครับ ไปที่ Option อ่า ไปที่ Option นะครับ แล้วมาที่ Control หลังจากนั้นเนี่ย ถ้าเราอยากปรับความเร็ว scope ใน Overwatch เนี่ยจะไม่มีการปรับ scope ในหน้าแรก ต้องไปปรับที่ตัวละครเท่านั้น เพราะฉะนั้นให้เราคลิกไปที่ Change Hero ทางด้านขวานะครับ ปุ่มสีส้ม อ่า แล้วคลิกที่ Ashe สมมติว่าเราอยากเปลี่ยน scope ของ Ashe ให้เราไปที่ Ashe แล้วมันจะมีคำสั่งคำสั่งหนึ่งข้างล่างที่เขียนว่า relative aim sensitivity while zoom นะครับ หมายความว่าก็คือความเร็วเมาส์ในการซูมนั่นเองนะครับ เราสามารถปรับตรงนี้ได้เลยครับ นี่คือความเร็วเมาส์ในการซูมจะอยู่ตรงนี้นะ ส่วนถ้าเราอยาก scope ครั้งเดียว โดยการคลิกครั้งเดียวนะครับ ไม่กดเมาส์ไม่ไม่กดเมาส์ค้าง ให้เราเปลี่ยนตรงนี้ toggle zoom อยู่ตรงนี้ครับ toggle zoom ถ้าเราเปลี่ยนเป็น off ก็คือกดเมาส์ขวาค้าง ถ้าเรากด on ก็คือคลิกขวาครั้งเดียวนะครับ Ana Widow Ashe ทำเหมือนกันหมดนะครับ ต้องเข้าไปทำแยกทีละตัวละคร ความเร็ว scope ของ Ashe ถ้าจะให้เท่ากับซูมไอกับเมาส์ปกติก็คือ ห้าสิบเอ็ดจุดสี่เจ็ด นะครับผม ส่วน Widow ความเร็วเมาส์ปกติที่เท่ากับซูมก็คือ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า อ่ะ Widow กับ Ana จะเท่ากันคือ สามสิบเจ็ดจุดแปดเก้า นะครับ อ่ะ ส่วนวิธีการปรับเป้า การปรับเป้านะ ตัวปรับเป้าจะอยู่ในหน้า control เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นคำว่า reticle ตรงนี้ reticle ตรงนี้ ก็คือให้เรากดบวกที่ advanced อ่ะ แล้วก็ปิด show accuracy ต้องปิด show accuracy ก่อนนะครับ อ่ะ แล้วก็เลือกเลยว่าเราอยากใช้เป้าไหน มันก็จะมีเป้าวงกลม เป้า crosshair ก็คือเป้าบวกนั่นเองนะครับ อ่า เป้าวงกลมบวกกับเป้าบวกรวมกัน อ่า แล้วก็เป้าจุดนะครับ ผมจะอธิบายทีละค่านะ ตรง ตรง อ่า ตรง crosshair range เนี่ย เอ้ย แถวแรกก่อนแล้วกัน เริ่ม เริ่มจากแถวแรกก่อนนะ thickness thickness คือความ ความหนาของเป้า มันคือความหนาของเป้านะครับ ยิ่งเราตั้งหนามากเท่าไหร่ เป้าก็จะยิ่งหนามากเท่านั้นนะครับ อ่า มันจะยิ่งหนามากเท่านั้น เพราะนั้นส่วนใหญ่เขาจะตั้งไว้ที่หนึ่งนะครับหนึ่งคือค่ามาตรฐานของเป้าที่ pro player ส่วนใหญ่ใช้นะครับ แล้วก็ค่าที่สองคือความยาวของเป้า อ่า ยิ่งเราตั้งค่าสูงยิ่งมันยิ่งยาวนะครับ อ่า ลองร้องอ่ะ ลองร้องอ่ะ อยู่นี้ นี่คือความยาวนะครับ อันที่สามคือความกว้าง อ่า ความกว้าง ส่วนอันถัดไปคือความเข้มของเป้า อ่า อันถัดไปคือเงาของเป้า อ่า คือเงาของเป้า ส่วนอันล่าง สองอันล่างจะเป็น dot เป็น dot ก็คือจุดนั่นเองนะครับ จุด หมดแล้ว อันล่างเปิด on ก็ได้ off ก็ได้นะครับ มันจะเป็นค่าเกี่ยวกับ อ่า เขาเรียกว่าอะไรนะ อธิบายยังไงดีล่ะ ประมาณว่าเป้า เป้าจะเปลี่ยนไปตามขนาดของหน้าจอเรา อะไรประมาณนี้นะครับ
Let's get this mission started.